เราก็มาต่อกันเลยนะคะ ดี แต่เธอก็กลัวว่าเธออาจจะไปดึงดูดเอารูปธรรมชีวิตที่อาจจะเป็นฝ่ายมืดให้เข้ามาด้วยนะสิคะ พี รูปธรรมชีวิตเหล่านี้ไม่มีใครเลยที่เป็นฝ่ายมืด ดี ฉันก็เคยได้ยินมาแบบนั้นเหมือนกันค่ะ พี แต่ว่าเพทิเซียยังไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะเข้าใจ และพวกเราก็ยังไม่อยากที่จะบอกอะไรเธอมากเกินไปด้วย ก่อนที่เธอจะพร้อม เพราะว่าเธอยังมีปัญหาทางโลกให้ต้องจัดการอยู่อีกมากมายก่ายกอง แต่ปัญหาทางโลกเหล่านั้นก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เธอจะต้องผ่านมันไปให้ได้ เพื่อที่เธอจะได้แข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่ว่าเมื่อถึงเวลาที่เธอจะต้องทำงานให้กับพวกเราจริงๆแล้ว เธอจะได้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ไม่เฉพาะทางด้านจิตวิญญาณเท่านั้นนะ แต่ยังหมายถึงด้านร่างกายและด้านจิตใจด้วย แล้วเธอก็จะยิ่งจัดการกับปัญหาทางโลกได้ง่ายดายยิ่งขึ้นไปอีก และเมื่อใดที่เธอเชี่ยวชาญในการจัดการกับปัญหาทางโลกแล้ว ปัญหาเหล่านั้นก็จะไม่สามารถส่งผลกระทบต่องานด้านจิตวิญญาณของเธอได้อีกต่อไป และนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมก่อนหน้านี้พวกเราถึงยังไม่มาหาเธอ ดี มนุษย์โลกบางคนยังมีความเชื่อที่ผิดๆอยู่เลยว่า นอกโลกมีรูปธรรมชีวิตที่เป็นฝ่ายมืดอยู่มากมาย แต่ฉันเคยรู้มาว่ารูปธรรมชีวิตที่เป็นฝ่ายมืดเหล่านั้น จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาก้าวก่าย หรือแทรกแซงโลกมนุษย์ได้หรอก เพราะว่ามีสภาต่างๆ คอยปกป้องและควบคุมดูแลอยู่ อันนี้จริงไหมคะ พี มันมีรูปธรรมชีวิตที่อาจจะเรียกได้ว่ามีวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ ยังไม่สูงมากนักอยู่จริงๆ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะต้องชั่วร้ายหรือเป็นฝ่ายมืดทั้งหมด เพราะว่าในจักรวาลแห่งนี้ไม่มีฝ่ายมืดอยู่จริงๆหรอก เพราะว่ามันไม่มีสิ่งใดที่เรียกว่าฝ่ายมืดและฝ่ายสว่างหรอก เพราะว่ามันมีแต่ความสวยสดงดงามของผู้เป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นเอง ดังนั้นรูปธรรมชีวิตที่มีอยู่ก็จะเป็นแค่พวกที่วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณยังไม่พัฒนาอย่างที่พวกเราอยากจะให้เป็นเท่านั้นเอง แต่พวกเราก็จะไม่เรียกพวกเขาว่าฝ่ายมืดหรอกนะ ฉันอยากจะขอยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อยตัวอย่างเช่น พวกรูปธรรมชีวิตจากนอกโลก ที่กำลังทำงานร่วมกับรัฐบาลของประเทศคุณอยู่ในขณะนี้ไง ซึ่งรูปธรรมชีวิตเหล่านี้จะมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างของพวกเขาเอง เช่น เพื่อมาเอาโลหะบางอย่างของโลกไป และเพื่อมาเอาแร่ธาตุและสารเคมีบางชนิดไป และเพื่อมาเอาสิ่งที่พวกเขาสามารถจะใช้ประโยชน์ได้ไปเท่านั้นเอง อันที่จริงแล้ว พวกเราไม่ได้อนุญาตให้พวกเขาทำเช่นนี้ได้หรอกนะ แต่ว่าพวกเราก็อนุญาตให้พวกเขาสามารถลงมาที่โลกได้ เพราะว่าระดับความสั่นสะเทือนของโลกลดต่ำลงมาก และดังนั้นพวกเขาจึงสามารถที่จะเข้ามาในสนามพลังงานของโลกได้ และก็สามารถติดต่อสื่อสารกับรัฐบาลของคุณได้ แต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาชั่วร้ายหรอกนะ เพราะว่าพวกเขาก็กำลังพยายามยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองขึ้นอยู่เหมือนกัน ดังนั้นพวกเราจึงยอมให้พวกเขายังเข้ามายังโลกได้ และพวกเขาก็ไม่ได้มาเพื่อทำร้ายโลก เพราะว่าพวกเขาได้เรียนรู้แล้วว่าพวกเขาจะต้องรู้จักที่จะเป็นผู้ให้ด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงได้มอบเทคโนโลยีอะไรบางอย่างให้กับรัฐบาลของคุณ เพื่อแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่พวกเขาต้องการ ดังนั้นมันจึงเป็นการให้ออกไป แล้วได้รับกลับคืนมา เรื่องนี้ฉันได้ลงรายละเอียดเอาไว้ในหนังสือของฉันแล้วว่ารูปธรรมชีวิตจากนอกโลกได้เริ่มเข้ามาในโลกของเราเมื่อราวๆ 1,000 ปีมานี้เอง พวกเขาได้รับอนุญาตให้มาเอาแร่ธาตุและโลหะบางอย่างที่จำเป็นสำหรับพวกเขาไปได้ แต่ว่าแร่ธาตุและโลหะเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ทั่วไปในโลกใบนี้ ไม่ใช่ของหายากอะไร ดังนั้นการมาเอาแร่ธาตุและโลหะเหล่านี้ไป ก็ไม่ได้ทำให้โลกเป็นอันตรายแต่อย่างใด และพวกเขาก็ยังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยสภาที่ทำหน้าที่ปกป้องและคุ้มครองโลกใบนี้อยู่อีกด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าพวกเขาจะไม่ทำอะไรที่ไม่ควรจะทำได้ P มนุษย์โลกบางคนอาจจะคิดเป็นแต่ในแง่ที่ว่าดีหรือชั่วเท่านั้น แต่ว่านั่นไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องในการมองเรื่องนี้ เพราะว่าเราควรจะมองว่าวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณสูงหรือต่ำแค่ไหนต่างหากล่ะ เพราะว่ารูปธรรมชีวิตจากนอกโลกเหล่านี้ บางกลุ่มก็แค่มีระดับวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ ที่ยังไม่สูงเท่ากลุ่มอื่นๆเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาชั่วร้ายเสมอไป ดี มีผู้ศึกษาเรื่องราวการถูกลักพาตัวไปโดย UFO บางคน ที่คิดว่าบางสิ่งบางอย่างที่ผู้ที่ถูกลักพาตัวรายงานต่อพวกเขาคือสิ่งที่ชั่วร้าย แต่ฉันกลับคิดต่าง เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดที่ฉันได้มาจากการสะกดจิตย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนั้น ฉันไม่เห็นว่ามันจะชั่วร้ายตรงไหนเลย พี มันไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายอะไรหรอก เพราะว่าเมื่อคุณกำลังเห็นมันในแบบที่พวกเราอยากจะให้คุณเห็นจริงๆ คุณกำลังเห็นมันอย่างที่มันเป็นจริงๆอยู่ แต่ว่าถ้าคุณพยายามที่จะไปอธิบายให้มนุษย์โลกคนอื่นๆเข้าใจด้วย และเห็นด้วยว่าพวกเราบางกลุ่มไม่ได้ชั่วร้าย หรือเห็นด้วยว่าการกระทำบางอย่างในปรากฏการณ์การถูกลักพาตัวโดย UFO เหล่านี้ไม่ได้ชั่วร้ายแล้วก็เกรงว่าระดับจิตวิญญาณของพวกเขาอาจจะยังรับไม่ได้ในตอนนี้ แต่ว่าในอนาคตมันก็ไม่แน่ ดังนั้นคุณจะต้องพยายามต่อไป และยืนหยัดอยู่ในความคิดด้านบวกของคุณที่มีต่อพวกเราให้มั่น เพราะว่านี่คือสิ่งที่มนุษย์โลกทั้งหลายจำเป็นจะต้องรับรู้เกี่ยวกับพวกเรา เพราะว่านี่คือความจริง ดี นี่แหละที่สิ่งที่ฉันกำลังพยายามทำอยู่ในตอนนี้ล่ะ ผ่านทางหนังสือของฉันและผ่านทางการบรรยายของฉัน เพื่อที่จะนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ออกไปอย่างที่มันควรจะเป็น มีอยู่คำถามหนึ่งที่ฉันมักจะถามอยู่เสมอๆ และฉันก็เคยได้คำตอบมาบ้างแล้วเหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องการผ่าซากศพวัว เพราะว่ามีผู้คนส่วนใหญ่จะคิดว่ามันเป็นเรื่องเลวร้ายมาก คุณสามารถจะบอกอะไรบางอย่างแก่พวกเราได้ไหมคะ ดี นี่แหละคือสิ่งที่ฉันกำลังพยายามทำอยู่ในตอนนี้ล่ะ ผ่านทางหนังสือของฉันและผ่านทางการบรรยายของฉัน เพื่อที่จะนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ออกไปอย่างที่มันควรจะเป็น พี ได้สิ มันมีรูปธรรมชีวิตที่มาจากนอกโลกอยู่หลายเผ่าพันธุ์ ที่กำลังทำงานเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ชำแหละซากปศุสัตว์อยู่ เพราะว่าในประเทศสหรัฐอเมริกาแห่งนี้ มันมีการใช้ฮอร์โมนกันอย่างอึกทึกครึกโครมมาก ฉันคิดว่าตามคำศัพท์ของพวกคุณ พวกคุณน่าจะเรียกมันว่าฮอร์โมนใช่ไหม นั่นแหละ พวกคุณมีการใช้ฮอร์โมนและสารเคมีในการเลี้ยงปศุสัตว์กันมาก และเพราะฉะนั้นแล้วรูปธรรมชีวิตจากนอกโลกบางสายพันธุ์ จึงกำลังทำหน้าที่ตรวจสอบผลกระทบของฮอร์โมนที่มีต่อปศุสัตว์เหล่านี้อยู่ ดังนั้นพวกเขาก็เลยต้องตัดเอาเนื้อเยื่อและอวัยวะของปศุสัตว์บางตัว ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากฮอร์โมนเหล่านี้ไป เพื่อทำการวิเคราะห์และเพื่อสรุปผลกระทบว่าฮอร์โมนเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อปศุสัตว์เหล่านี้มากน้อยเพียงใด รูปธรรมชีวิตเหล่านี้จะใช้เลือดของสัตว์ที่ได้รับผลกระทบมาทำการตรวจวิเคราะห์ ซึ่งก็ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแค่วัวเท่านั้นหรอกนะ เพราะว่าพวกเขายังตรวจเลือดของแกะ สุนัขและแมวอีกด้วย พวกเขาจะเอาเลือดของสัตว์เหล่านี้ไปวิเคราะห์โครงสร้างโมเลกุลของมัน และก็นั่นแหละที่มนุษย์โลกหลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายล่ะ ทั้งๆที่จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องชั่วร้ายอะไรเลย พวกเขาแค่เอาเลือดไปตรวจวิเคราะห์ เพื่อดูผลกระทบในแง่ลบของมลภาวะของโลกที่มีต่อพืชและสัตว์เหล่านี้เท่านั้นเอง แต่เวลาที่พวกเขามาเก็บตัวอย่างของพืชไป พวกคุณก็จะไม่ค่อยสังเกตใช่ไหมว่า เมื่อวัวพันธุ์ดีของพวกเขาถูกชำแหละไป พวกเขาก็จะเริ่มรู้ตัวและออกมาค้นหาสาเหตุ ดี ก็ฟังดูสมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าฉันรู้ว่าพวกคุณมีการตรวจสอบหลายๆอย่างจริงๆ และฉันก็เคยรู้เรื่องนี้มาบ้างแล้วล่ะ แต่ว่าฉันยังไม่เคยได้คำตอบแบบเต็มๆ และชัดเจนแบบนี้มาก่อนเลย ขอบคุณที่ตอบคำถามนะคะ ในที่สุดแล้ว ฉันก็ได้คำตอบที่สมเหตุสมผลมา ฉันเคยรู้มาว่าพวกเขาจะเป็นห่วงเป็นใยอย่างมาก เกี่ยวกับมลภาวะในอากาศของเรา แล้วก็เกี่ยวกับการใช้สารกันบูดหรืออะไรทำนองนั้นในอาหารของพวกเราด้วย พวกเขาเป็นห่วงเรื่องผลกระทบในแง่ลบของพวกมันที่มีต่อสุขภาพร่างกายของพวกเรา เพราะว่าสารปรุงแต่งอาหารเหล่านี้กำลังเป็นสาเหตุให้โรคมะเร็งเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่ และก็นี่แหละคือเหตุผลอย่างหนึ่งของการทดสอบการทดลองของพวกเขาที่พวกเราเรียกกันว่าผู้ที่ถูกลักพาตัวโดย UFO ล่ะ เพราะว่ามันคือการที่รูปธรรมชีวิตจากนอกโลกนำเอามนุษย์โลกบางคนไปตรวจวิเคราะห์ถึงผลกระทบของสารปรุงแต่งอาหารและมลพิษต่างๆที่มีต่อร่างกายมนุษย์นั่นเอง และก็ตรวจวิเคราะห์ลึกลงไปจนถึงผลกระทบที่มีผลต่อโครงสร้างทางพันธุกรรมของมนุษย์อีกด้วย มันก็เป็นเรื่องที่แสนจะธรรมดาไม่ใช่เหรอที่จะมีการตรวจสอบสารพิษตกค้างในอาหารที่เราจะกินเข้าไป เพราะว่าสารพิษเหล่านี้สามารถส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราได้ เพราะว่ามันต้องมีใครสักคนช่วยทำมันให้กับเรา เพราะว่ารัฐบาลของพวกเราคงไม่สนใจ ดี รูปธรรมชีวิตจากนอกโลกอย่างพวกคุณเคยบอกฉันว่าพฤติกรรมการรับประทานอาหารของมนุษย์โลกส่วนใหญ่กำลังเปลี่ยนไปอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวฉันเองก็กำลังเปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกัน P นั่นก็เพราะว่าระดับพลังงานของโลกกำลังเปลี่ยนไปอยู่ทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าพวกคุณไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินอาหารของตัวเองตามไปด้วยแล้วก็ พวกคุณก็จะป่วยกันหนักมากๆ และพวกคุณก็อาจจะตายได้ และอาหารบนดาวเคราะห์โลกของพวกคุณก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนดาวเคราะห์โลกของพวกคุณกำลังค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆอยู่ เพราะว่าทั้งหมดนี้มันจะต้องเป็นไปแบบนี้ ก่อนที่จะถึงวันที่พวกเราจะเริ่มระเบิดแสงสว่างครั้งใหญ่ ลงมายังดาวเคราะห์โลกของพวกคุณในอนาคตข้างหน้านี้ ตามแผนการที่พวกเราได้วางเอาไว้แล้ว ดูรายละเอียดในหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่เกี่ยวกับเรื่อง New Earth เพราะฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงต่างๆจึงกำลังเกิดขึ้นอยู่ พวกเราจำเป็นจะต้องทำให้มันเกิดขึ้น เพราะว่าถ้ามันไม่เกิดขึ้น พวกคุณก็จะตายกันหมด เพราะว่ามลพิษทั้งหลาย และพวกคุณก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินอาหารของตัวเองด้วย เพราะว่าหลายปีมานี้ร่างกายของพวกคุณได้เริ่มที่จะมีความไวต่อสารพิษมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว และมันก็กำลังเสื่อมโทรมลงไปเรื่อยๆแล้วด้วย และเพราะฉะนั้นแล้วกองกำลังแห่งแสงสว่างทั้งหลายจากเบื้องบน จึงกำลังช่วยกันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในระดับพันธุกรรมของพวกคุณอยู่ เพื่อช่วยให้ร่างกายเนื้อของมนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้ต่อไป พวกเราต้องการให้มนุษย์โลกอยู่ได้นานๆ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย เพราะว่าร่างกายเนื้อของมนุษย์โลกกำลังเสื่อมโทรมลงเรื่อยๆ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินที่ว่านี้สามารถช่วยชะลอหรือช่วยฟื้นฟูมันได้ ดี ฉันก็เคยรู้เรื่องแบบนี้มาก่อนนะคะว่าพวกเรากำลังถอยห่างจากอาหารที่หนักๆ แล้วหันมากินอาหารที่เบาๆแทน พี ถูกต้องแล้ว เพราะว่าเมื่อร่างกายเนื้อของมนุษย์โลกเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มันจะมีความหนาแน่นทึบตันน้อยลง และแน่นอนว่าเมื่อมันหนาแน่นน้อยลงหรือหยาบน้อยลงกว่าเดิมแล้ว มันก็ย่อมจะต้องการอาหารที่เบามากขึ้น หรือละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมด้วย คุณรู้อยู่ใช่ไหมว่าเนื้อวัวนั้นเป็นอาหารที่หนาแน่นมากๆ ส่วนเนื้อไก่นั้นก็จะดีขึ้นมาอีกหน่อย เพราะว่ามันเบากว่าเนื้อวัว ส่วนอาหารทะเลนั้นก็จะขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าพืชผักผลไม้คืออาหารที่ดีที่สุดสำหรับพวกคุณ เพราะว่าร่างกายเนื้อของพวกคุณกำลังหนาแน่นทึบตันน้อยลงเรื่อยๆแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว พวกคุณจึงจำเป็นจะต้องหันมากินอาหารที่หนาแน่นน้อยลง และหยาบน้อยลงตามไปด้วย เพราะว่ามันต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นสรุปคือการกินอาหารของพวกคุณจะต้องเปลี่ยนไปเพื่อปกป้องร่างกายเนื้อของพวกคุณเอง เพื่อที่จะไม่ให้ระบบทางพันธุกรรมทั้งหมดของพวกคุณถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิง ดี มิน่าล่ะมันถึงกำลังเกิดขึ้นกับฉันด้วย พี แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าคุณเองก็กำลังมีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ด้วยเหมือนกันนี่นา ดี ใช่ค่ะถูกแล้ว ฉันได้ยินมาว่ามันกำลังเกิดขึ้นกับคนทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ใช่ไหมคะ พวกเขาเคยบอกกับฉันว่าเมื่อพวกเราเปลี่ยนการรับประทานอาหารของตัวเองแล้ว พวกเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนมารับประทานอาหารที่เป็นน้ำมากขึ้นแทน เช่น ซุปหรือน้ำผักผลไม้ปั่นเป็นต้น เพื่อที่จะถอยห่างจากอาหารที่หนักๆทั้งหลาย และเมื่อมาถึงช่วงท้ายของซีซั่นแบบนี้แล้ว รูปธรรมชีวิตกลุ่มนี้ก็มีข้อความทิ้งท้ายฝากเอาไว้ให้กับแพทริเซียด้วยว่า พี ฉันอยากจะบอกเธอว่าพวกเรารักเธอมากๆ และพวกเราก็อยู่เคียงข้างเธอเสมอ ดังนั้นเธอจึงไม่ต้องกลัว เพราะว่าพวกเราจะอยู่ที่นี่และคอยปกป้องเธอเสมอ แต่ว่าพวกเราไม่สามารถที่จะปรากฏกายให้เธอเห็นทางกายภาพได้ เพราะว่าร่างกายของพวกเราเป็นแสงสว่างล้วนๆ เพราะว่าพวกเราคือรูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่าง ดังนั้นมันจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเราจะสามารถปรากฏกายให้เธอเห็นในมิติทางกายภาพ ซึ่งถ้าพวกเราลงมาปรากฏกายให้เธอเห็นทางกายภาพแล้วก็ พลังงานแห่งจิตวิญญาณที่บรรจุอยู่ในกายของพวกเราก็จะถูกรบกวนอย่างหนักจนปั่นป่วนไปหมด ซึ่งพวกเราจะต้องใช้เวลาอยู่ระยะหนึ่งเพื่อทำให้มันหายไป เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาพวกเรามาที่นี่ พวกเราก็เลยไม่มาแบบมีกายเนื้อ แต่ว่าพวกเราก็ยังมีกลุ่มของรูปธรรมชีวิตสายพันธุ์อื่นๆ ที่ยินดีจะมาพบเธอแบบทั้งกายเนื้อด้วย และเธอก็น่าจะดีใจมากที่ได้รู้แบบนี้ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่เธอเคยขอพวกเราเอาไว้ แต่ว่าในตอนนี้เธอยังไม่พร้อมหรอก คุณจะต้องทำให้มั่นใจว่า เธอรู้แล้วว่าเธอยังไม่พร้อมในตอนนี้ แต่ว่าในอีกราวๆ10 ปีข้างหน้า ตามกาลเวลาของโลกของพวกคุณ เธอก็จะพร้อม ก็จบแล้วนะคะสำหรับหัวข้อนี้สำหรับ 4 คลิปนะคะก็จะอ่านชื่อหนังสือให้ฟังนะคะ เผื่อบางท่านจะไปอ่านต่อหรืออาจจะอยากไปค้นเองนะคะ จากหนังสือ The Three Waves of Volunteer and the New Earth ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านครูรุทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นในทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ